กมุมในตัวเอง มีมุมเฮฮา มีมุมครื้นเครง ไม่ชอบนักเลงแต่ชอบกางเกงนักมวย ไม่ได้เกิดมันในครอบครัวเพียบพร้อม แต่ไม่เคยร้องขอความเห็นใจ ด้วยความยากจนเลยต้องอดทนเกินใคร ยึดถือถูกต้องต้องมาก่อนความถูกใจ ตรงมาตรงไปปากร้ายแต่ใจดี สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดี จิตวิญญาณเด็กวัดเราธนบุรีเอ่ยชื่อไปต้องรู้ดีโทนทองสุขแก่น ก่อตั้งหน่วยกู้ภัยสยามนนท์เพื่อช่วยดูแลสังคมที่วุ่นวายให้มันดี เหตุด่วนเหตุร้ายคอขาดบาดตายก็ช่วยฟรี อดอยากปากแห้งถ้าให้เราช่วยก็ยินดี อยากมอบสิ่งดีๆ เพื่อตอบแทนสังคม สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดี
ผลิตรายการโดย t_amulet Studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับพบกับผมโทนบางแคนะครับในรายการหยิบกล้องส่องพระนะครับเจอผมที่นี่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับในการทำไลฟ์วิดีโอสอนดูพระแบบนี้นะครับดีๆแบบนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับโอเคพร้อมแล้ววันนี้ผมเอาเหรียญหายากเมืองนครปฐมมาให้ชมนะครับพร้อมแล้วไปครับ มานะครับนี่คือ เหรียญที่ท่านเห็นนี้อยู่นี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋นะครับต้องบอกว่าเป็นเหรียญ เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งของท่านเลยนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเนื้อเงิน นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อเงินซึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าหายากมากนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยมีการทำปลอมนะครับเยอะนะครับแต่ว่าไม่เหมือนนะครับวันนี้ผมจะให้ดูกันว่าว่าเวลาดูดูอย่างไรนะครับเหรียญรุ่นนี้หยิบขึ้นมาครับด้านหน้าเนี่ยจะเขียนเป็นภาษาขอมนะครับเป็นภาษา ทางพระนะครับเป็นเป็นภาษานะครับก็น่าจะน่าจะเป็นชื่อท่านนะครับน่าจะเป็นฉายาท่านนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นพระลีลา ซึ่งหลวงพ่อเต๋เนี่ยท่านชอบพระลีลามากนะครับท่านชอบพระทุ่งเศรษฐีนะครับแล้วท่านก็สร้างพระลีลาด้วยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับเวลาเราดูหน้านะครับบล็อกนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นการแกะพิมพ์แบบ แกะแบบแกะได้ตื้นนะครับแต่คมนะครับแกะเขาเรียกว่าแกะแบบหน้าหน้าหน้าไม่ได้แบบชัดเจนแบบนูนขึ้นมานะครับแกะตื้นแต่คมนะครับตื้นนะครับคือความความชัดเจนจะไม่ค่อยเยอะเหมือนเหมือนเหรียญสเก็ตเอานะครับตื้นแต่คมนะครับเวลาดูดูยังไงหยิบขึ้นมาก่อนนะครับดูเนี่ยดูหลักการหยิบขึ้นมาเนี่ยดูก่อนว่าไม่บวมนะครับอ่าข้างหลังเนี่ยต้องเป็นแอ่งกระทะเล็กๆนะครับ ด้านหลังนะครับ เพื่อนๆดูดูค่อยๆค่อยๆพิจารณานะครับ มันจะคล้ายๆแอ่งกระทะเล็กๆเห็นไหมครับ อ่าเป็นแอ่งกระทะเล็กๆนะครับ อ่าคล้ายๆคล้ายๆแอ่งกระทะนะครับ ข้างหน้านะครับ ต้องบอกว่าข้างหน้าเนี่ยนะครับ เวลาเราหยิบขึ้นมานะครับ ดูนะครับ ดูที่ใบหน้าก่อนนะครับ ความคมชัดนะครับ ความคมชัดนี่ต้องมาก่อนเลยนะครับ ความคมชัดก็คือเหรียญเนี่ยตื้น แต่มีความคมชัดนะครับ เหรียญนี้สวยมาก จมูกเนี่ยเป็นสันเลยนะครับ เป็นสันนูนเลยนะครับ อ่า แล้วเหรียญเนี่ยเสี้ยนบานเลยนะครับ นะครับ ความคมชัดดูที่ตา นะครับ ดูที่ตานะ เม็ดตานะครับ เม็ดตานะครับ ข้าง อ่า ต้องบอกว่าเม็ดตาข้างนี้นะครับ คือมันข้าง ข้างขวา อ่า ข้างขวาของจอข้างซ้ายของพระ เม็ดตาตรงนี้นะครับ จะเป็นขีดเล็กๆนะครับ เห็นชัดเลย นะครับ เห็นชัดเลยนะครับ เม็ดตาเห็นไหมครับ เป็นขีดเล็กๆนะครับ ตาเป็นสันคมนะครับ อ่า กีดตา กีดตาท่านเนี่ย ตาเนี่ยเป็นสันคมเลยนะครับ เป็นสันคมเลยนะครับ สันคมนะครับ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับ อ่า เราส่องส่องง่ายๆ ส่องง่ายๆ นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใต้ตาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ มันจะเป็นขีดเล็กๆ สามขีดเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวส่องให้ดู นะครับ เห็นไหมครับ เล็กๆ ตรงนี้ สามขีดเล็กๆเลยเห็นไหมครับ เล็กๆนะ สามขีดเล็กๆนะ ต้องสังเกตนะ ของเก๊ไม่ติดนะครับ ตรงนี้ของเก๊ไม่ติดนะครับ อ่า นะครับ แล้วร่องตาเนี่ยลึกนะครับ ร่องตาเนี่ยตรงนี้ลึกนะครับ แล้วจะมีเนื้อคล้ายๆนูนๆตรงนี้หน่อยหนึ่ง เปลือกตาตรงนี้เป็นร่องนะครับ เป็นสันนูนขึ้นมานะครับ เป็นร่องนะครับ เป็นร่องลงไปนะครับ แล้วเป็นสันนูนเห็นไหมครับ เป็นร่องลงไปตรงนั้นเลย นะครับ เป็นร่องเลยนะครับ อ่ะ มาดูตรงจมูกนะครับ ตรงจมูกท่าน นะครับ ปลายจมูกนะครับ ปลายจมูกตรงร่องจมูกตรงนี้นะครับ ตรงกลางเลยนะครับ จะมีเส้นแตกเล็กๆวิ่งผ่าน นะครับ เส้นแตกเล็กๆจะวิ่งผ่าน เห็นไหมครับ อ่า เห็นเส้นแตกเล็กๆ เส้นแตกเล็กๆนะวิ่งผ่านนะ อ่า ร่องจมูกเห็นไหมครับ ลึกเห็นไหมครับ อ่า เหรียญนี้แกะตื้นนะ แต่เวลาส่องนะท่านจะเห็นความคมลึกนะครับ แกะพิมพ์ตื้น แต่แต่เวลาส่องไปเห็นเห็นความคมลึกนะครับ อ่า ด้านคาง ตรงคางนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงคางเนี่ย เป็นเส้นขนแมวแบบ ยุบยับเลยนะครับ ตรงนี้นะ เส้นขนแมวเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้สำคัญนะ ของเก๊ไม่ติดนะ เส้นเส้นขนแมวพวกนี้ของเก๊ติดไม่คมนะ อ่า หรือบางอันไม่ติดเลยนะครับ เห็นไหม เส้นขนแมวนะครับ เนี่ยพาดไปพาดมาเต็มเลยนะครับ อ่า นะครับ เห็นไหมครับ หูลึกนะครับ หูนี่ลึกมากนะครับ อ่า หูนี่ลึกมากนะครับ และตรงในหู นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ตรงแกะหูข้างในเนี่ยนะครับ มันจะมี อันนี้ดูแบบโบราณนะ มันจะมีเส้นแทงออกมา เล็กๆนะครับ ระหว่างหู เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับเส้นแทงออกมาคมมากนะครับต้องคมแบบนี้เลย นะครับคมมากนะครับอ่ามาดูข้างล่างนะครับมาดูข้างล่างตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งคมชัดเห็นไหมครับ เป็นแท่งคมชัดนะครับมีเส้นแตกเส้นแตกตรงนี้ต้องคม นะครับเส้นแตกตรงนี้นะครับอ่าเส้นแตกแกะพิมพ์พาดอันนี้แกะรอยแกะพิมพ์พาดตรงนี้ต้องคมมาก นะครับคมมากนะครับ คมมากนะครับอ่าแล้วสังกตินะครับ เส้นสังกตินะครับต้องบอกเพื่อนๆว่าเส้นสังกติตรงนี้ที่พาดมานะต้องคมเป็นสันเลยนะครับอ่าโบราณเขาบอกหางสังกตินี้ต้องแตกนะเก๊มันก็แตกนะแต่ว่ามันไม่คมนะครับต้องดูให้มันคม อ่าเส้นสังกติตรงนี้ต้องคมแบบ คมมากๆนะครับต้องคมบางของแท้ต้องคมมาก นะครับเพราะนั้นเวลาเราเจอเหรียญสึกนะครับเราพยายามหลีกเลี่ยงนะครับเพื่อนๆต้องพยายามหลีกเลี่ยงเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ของเก๊มันจะทำสึกๆนะครับเพราะเนื่องจากว่าเหรียญมันตื้นไงมันทำคมไม่ได้แต่มันมีวิธีการดูนะเดี๋ยวผมจะบอกให้ท้ายท้ายคลิปนะว่าถ้าเกิดว่าถ้าคุณไปเจอเหรียญ สึกคุณจะดูยังไงนะครับเห็นไหมเส้นมันคม นะครับพอคมแล้วนะครับชายสังกติตรงนี้ท่านดูดีๆนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเม็ดสามเม็ดคมๆเลย นะครับอ่าตรงนี้มันจะมีเม็ดสามเม็ดเป็นนูนขึ้นมา เม็ดเล็กๆเห็นไหมครับสามเม็ดเป็นติ่งเม็ดเล็กๆสามเม็ด คมเลยขึ้นมาเลย ชัดๆเลยนะครับชัดๆเลยนะครับอ่าเห็นไหมต้องเอียงดูนะครับแล้วพื้นเหรียญเนี่ยนะครับมันก็จะมีเส้นขนแมว นะครับตึงนะครับขอบเนี่ยเป็นสันเนี่ยนะ ขอบนะครับอ่าเหมือนที่เหรียญกรมหลวงที่กรมหลวงที่ผมเคยสอนไป มันจะเป็นสันแล้วมีเส้นซ้อนข้างในเต็มเลยเนี่ยเห็นป่ะ อ่ามันจะเป็นสันมันจะไม่ล้มมันจะไม่ปืดนะพวกนี้มันจะเป็นสัน นะครับเป็นสันคมนะครับจะไม่ล้มนะ อ่าจะไม่ปืดนะครับจะไม่ตื้นด้วยนะครับอ่าสันคม นะครับด้านศีรษะในตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆรอยแกะพิมพ์นะย่นๆนะครับเป็นคลื่นๆนะครับอ่าหูเจาะเล็กๆนะครับหูเจาะเล็กๆนะครับระหว่างก่อนถึงหูนะครับตรงนี้ นะครับระหว่างก่อนถึงหูตรงนี้จะมีเนื้อนูนๆขึ้นมานะครับตรงนี้จะมีตุ่มแตกตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวดูข้างบน นะครับ เห็นไหมครับมีเนื้อนูนๆขึ้นมาเห็นไหมครับหูเจาะเล็กๆนะครับหูเจาะต้องเล็กๆนะครับเห็นไหมครับ อ่าพลิกหลังครับพลิกหลังที่บอกไปแล้วตั้งแต่ต้นนะครับว่าจะเป็นเอกทะเล็กๆนะครับเวลาพลิกหลังมานะครับโบราณเนี่ยเขาจะดูนะครับเขาจะดูเส้นข้างแขนนะครับเส้นตรงนี้นะครับเส้นตรงนี้ข้างแขนคมๆนะครับเส้นข้างแต่เก๊มันก็ติดนะครับแล้วก็ดูเนื้อเกินตรงนี้ที่มันซ้อนตรงนี้นะครับเนื้อเกินตรงนี้ นะครับ ผมแต่ผมให้ดูตรงนี้ครับผมดูให้ดูนะครับหู หูเหรียญนี่จะปิ้นตั้งขอบเหรียญตรงนี้จะปิ้น นะครับเนี่ยขอบเหรียญเนี่ยจะมีปิ้นตั้งเนี่ยตรงนี้ก็ปิ้นนะครับข้างล่างก็ปิ้นเห็นไหมครับ ยิ่งเป็นทองแดงยิ่งปิ้นเยอะนะครับ ยิ่งเป็นทองแดงยิ่งปิ้นเยอะหูปิ้นตั้งเห็นไหมครับ ปิ้นตั้งนะครับมีพับมีครีบเห็นไหม มีครีบเลยปลายหูเนี่ยปิ้นตั้งเลย นะครับอ่ะคอคอเหรียญเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้เผื่อเพื่อนๆไม่เห็นนะครับคอเหรียญตรงเนี้ยปิ้นตั้งเห็นไหมครับเป็นครีบเลยตรงนี้นะครับแล้วแต่บางทีมันอาจจะล้มได้เพราะแทงตะไบนะครับแล้วครีบตรงนี้ชัดเจนเลย นะครับถ้ามีครีบปิ้นๆอย่างนี้แท้เลยนะเนี่ย เนี่ยถ้ามีครีบปิ้นๆอย่างนี้แท้เลยนะครับแล้วมีเกือบทั้งเหรียญนะครีบครีบปิ้นตั้งเนี่ย ปิ้นตั้งพวกนี้มีเกือบทั้งเหรียญนะครับมีเกือบทั้งเหรียญ นะครับอ่าโอเคสวยมากผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับแล้วเส้นขนแมวนะตรงพระที่ลีลายืนในบัวเนี่ยนะครับเส้นขนแมวคมชัดนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเส้นเส้นขนแมวตรงนี้นะครับที่มันขวางขวางอยู่เนี่ยนะครับอ่าขวางขวางอย่างนี้แล้วก็เส้นที่มันลงมาตรงนี้นะเส้นสายฝนขนแมวเนี่ย นะครับมันคมชัดมากนะครับของแท้มันคมนะใต้ขาในขาเนี่ยเส้นคมมากนะครับ อ่าคมมากนะครับต้องคมอย่างนี้นะ ต้องคมอย่างนี้เพราะเหรียญนี้เหรียญสวยนะครับเหรียญสวยเหรียญนี้ผมว่าสวยที่สุดเท่าที่วงการเคยมีนะครับ อ่าและเส้นเนี่ยเส้นสายฝนเนี่ยตรงนี้ต้องคมมากเป็นตารางตารางแบบนี้เลย ของเก๊ไม่คมอย่างนี้นะครับ ของเก๊ไม่คมอย่างนี้นะครับและสุดท้ายนะครับพอดูทั้งหน้าทั้งหลังดูตัวคีบแล้วถ้าให้ชัวร์นะครับคุณดูตัวตัดนะครับเวลาคุณหยิบเหรียญขึ้นมานะครับหยิบเหรียญขึ้นมานะ หยิบเหรียญแบบนี้นะอ่าคุณพลิกตรงนี้ครับอ่าคุณดูตัวตัดนะครับคุณดูตัวตัดมันจะมีร่องนี่เห็นไหมครับ ชัดๆเลยหยิบขึ้นมาแบบนี้นะครับหยิบขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ดูไปที่ร่องนะครับนี่เห็นไหมเห็นบ่านี้นะ อ่าบ่านี้ชัดเจนเลย เห็นไหมครับ เห็นบ่านะเห็นบ่าร่องนี้นะ เนี่ยชัดเจนเลยไหมครับมีทุกเหรียญ นะครับเป็นตัวตัดโบราณนะครับเป็นตัวตัดโบราณนะครับเป็นตัวตัดโบราณนะครับเป็นร่องโบราณ นะครับแล้วก็ดูข้างล่างนะครับข้างล่างเนี่ยนะครับจะเป็นติ่ง แบบนี้เลย เป็นทั้งทองแดงและเงินนะครับเป็นทั้งทองแดงและเงินเห็นไหมเป็นติ่งแบบนี้เลย เป็นทั้งทองแดงและเงินถ้ามีแท้เลยครับ ถ้ามีแท้เลย นะครับแล้วก็เป็นตัวตัดโบราณนะครับเป็นตัวตัดเก่านะครับเป็นตัวตัดโบราณนะครับก่อนสองพันห้าร้อย นะครับอย่าลืมนะครับอ่าพอหยิบขึ้นมานะครับหยิบขึ้นมาดูนี่เลยเห็นไหมครับมีท่อนี่แท้เลยนะมีแท่งตรงนี้แท้เลยนะครับแล้วก็รอยปิ้นนะครับไปดูตรงนี้นะครับ อ่าถ้ามีปิ้นปิ้นออกมาอย่างนี้ นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับมีปิ้นตรงนี้มีปิ้นตรงนี้โอกาสแท้เลยมีปิ้นตรงนี้ตรงนี้ โอกาสแท้เลยครับแท้เลย เห็นไหมครับมีปิ้นเนื้อออกมาเลยไหมครับปิ้นออกมาเลย เห็นไหมครับเห็นนะมีติ่งเนี่ยที่คอเหรียญเนี่ย นะครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อเต๋แล้วผมบอกว่าเลยว่าเหรียญแบบนี้สวยสวยสวยหายากนะครับหายากมากและหายากมานานแล้วเหรียญแบบนี้มูลค่าหลักล้านนะผมบอกก่อนนะว่าหลักล้านนะ เนื้อเงินนะหลวงพ่อเต๋เนี่ยอันนี้ถือว่า top ที่สุดแล้วไม่มีอะไรแพงกว่านี้นะครับอันนี้ top ที่สุดเพราะถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับพิมพ์นิยมนะครับอ่าพิมพ์นิยมนะครับขาโค้งนะครับพิมพ์นิยมนะครับเพราะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรแพงกว่านี้แล้วนะครับอันนี้คือนะครับ number one ของหลวงพ่อเต๋แล้วนะครับและนี้เนื้อเงินด้วยนะครับต้องบอกว่าสวยๆหลักล้านนะครับอ่านะครับต้องบอกเพื่อนๆว่าใครมีสวยๆแบบนี้ขายผมได้นะครับขายผมได้นะครับเบื้องต้นนะอาจจะส่งภาพมาก่อนนะแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่า โควิดเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ร้านที่ พันทิปไม่ได้เปิดแต่ถ้าเมื่อร้านเปิดนะใครอยากขายผมนะวันที่หนึ่งพฤษภาคุณมาได้เลยที่พันทิปงามวงศ์วานชั้นสามนะครับผมจะเข้าร้านตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะครับเจอกันที่ร้านพันทิปงามวงศ์วานชั้นสามได้นะครับใครอยากขายพระผมไปที่ร้านนะครับรับเช่าพระตั้งแต่หลักร้อยยันล้านแล้วถ้ามีพระสวยพระแชมป์ติดต่อมาเลยสู้ใจขาดนะครับรับรองนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงด้วยนะครับว่าตอนนี้นะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็นะครับเมื่อในพันทิปออฟฟิศเปิดได้เมื่อไหร่นะครับเราเจอกันตอนนี้ผมก็อยากจะฝากกลุ่มนะครับกลุ่ม Amulet Trading นะครับเป็นกลุ่มซื้อขายพระแท้นะครับรับประกันโดยผมโทนบางแคสามารถเข้าไปร่วมกลุ่มได้ตอนนี้ก็ซื้อขายกันได้นะครับใครอยากขายพระขายอะไรก็ไปสมัครสมาชิกทำให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ค้าขายกันได้ครับผมการันตีให้วันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทั้งเพื่อนๆทาง Facebook Fanpage และขอบคุณทั้ง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผมโทนบางแคไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง คุ้มเมืองเหนือ โดยโจ๊กลำพูน และพักคูวิบูลย์ศิลป์ นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับ การออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สาม ห้า ห้า แปด เจ็ด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด